นี่คือวัดหยวนหยวนแล้วก็ได้มากันแบบหยวนหยวนเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวคือมาถึงวัดแล้ว
วัดหยวนหยวนเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาในเขต New Territories ของฮ่องกง
สงบมากเลยวัดดูดีสวยสง่า แล้วก็ไม่เคยมาเข้ามาแล้วมันแบบผ่อนคลายอ่ะรู้สึกดีนะที่ได้มาที่รีวิวไกด์ก่อนปกติเขาไม่ได้รับอันนี้เป็นเคสแบบ VIP เคสพิเศษแล้วเขาจะมีจัดทัวร์ด้วยแบบหมอลักษณ์อะไรเงี้ยหมออาจารย์คาถาอาจารย์ลักษณ์อะไรเงี้ยเป็นแบบทีมทัวร์ชื่อดังที่มาไหว้ตามฮ่องกงเซี่ยงไฮ้ที่เมืองจีน
วัดนี้มีเอกลักษณ์ตรงที่รวมคำสอนของ3ศาสนา มีลัทธิเต๋า พุทธ และขงจื๊อ วัดหยวนหยวนขึ้นชื่อเรื่องการบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ เพราะวัดแห่งนี้รวบรวมรูปปั้นเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะครบทั้ง5ธาตุเกิด 5 ทิศ คนส่วนใหญ่มักมาขอพรเรื่องโชคลาภและความเจริญก้าวหน้า
น้อยคนนักที่จะได้มาแล้วคนไทยไม่ค่อยได้มาเพราะว่ามาไกลมากเขาเป็นวัดนอกเมืองขึ้นเขามาต้องมีรถส่วนตัวเขาจะไหว้เทพเจ้าฟ้าดินก่อนเพื่อเปิดทาง
และหลังจากนั้นแนะนำให้ไหว้ทุกองค์ขอพรทุกองค์ให้แต่ละองค์ประทานโชคลาภให้เราในทุกทิศทุกทางแต่ให้เน้นไหว้ขอพรที่ธาตุที่เราเกิดมากเป็นพิเศษ
ดีจ้ะมีความสุขมากเลยเอาจริงนะลูกค้าโทรมาไม่หยุดเหมือนกัน
ที่สุดของการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะที่ฮ่องกงต้องวัดหยวนหยวน